จ้าพี่น้องจ้า เนี่ยอัน Kru Jai ตื่นมาก็บ่เช้าดอกเก้าโมงจ้ะตื่นมาเก้าโมง ก็มาชงกาแฟไว้ แล้วก็ลงไปเบิ่งสวนจ้ะเนี่ยก็ได้เก็บผักคะน้าผักเคล แล้วก็บักแตงแก่มาจ้ะมันแก่มันกินบ่ทันนะจ้ะ แล้วก็ มะเขือมะเขือม่วง แล้วก็มะเขือเทศจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยได้หลายอยู่จ้ะ ก็คือถ้าเพิ่นเพิ่นแก่แล้วก็เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะเพราะว่า มันมันมันจะเน่าจ้ะมะเขือเทศนะ งามงามพี่น้องเนี่ย <laughs> มะเขือเทศแปลกมะเขือเทศมีกระดอจ้ะ <laughs> มะเขือเทศแปลก จ้าพี่น้องจ้านี่แหละชีวิต Kru Jai นะ ง่ายๆจ้ะ <coughs> ชีวิตคนเฮาถ้าถ้าเฮ็ดอิหยังที่ง่ายๆเข้าไว้นะจ้ะ คำว่าง่ายๆบ่แม่นมักง่ายนะจ้ะ คำว่าง่ายๆก็คือเฮ็ด เฮ็ดชีวิตให้ให้มีความสุขนะจ้ะ ตามสไตล์ของเราเราชอบอิหยังเราก็เฮ็ดอันนั้นน่ะจ้ะ แล้วก็การออมเงินนะจ้ะ ถ้าเรามีร้อยหนึ่งเราต้องเก็บให้ได้ยี่สิบบาทจ้ะ มีร้อยหนึ่งต้องเก็บให้ได้ยี่สิบบาท แต่ส่วนที่มีหนี้มีสินเราก็ต้องจ่ายไปนะจ้ะทยอยจ่ายนะจ้ะ ถ้าเราบ่วางแผนนะจ้ะพี่น้องเราจะเดือดร้อนจ้ะเราจะเดือดร้อน เพราะว่าชีวิตที่แบบ มัน Kru Jai ผ่านมาแล้วนะจ๊ะหาได้หลายใช้หลายนะ หาได้หลายใช้หลาย เพราะว่า เป็นเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจเจ้าของนะจ๊ะ อ่าดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ จะเป็น พระอาทิตย์นะจ๊ะเทพประจำวันเกิดก็คือพระอาทิตย์นะจ๊ะ คิดเบิ่งว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะใจร้อนจะร้อนจะเผาผลาญนะจ๊ะ แต่ Kru Jai เกิดเกิดเกิดวันที่สิบเอ็ดเนาะ เกิดวันที่สิบเอ็ดก็คือ อ่า อ่าเจ้าดวงชะตา Kru Jai เนี่ยก็จะเป็น เป็นพระอาทิตย์สองดวงในโตเดียวกันจ้ะ ดังนั้นคิดเบิ่งโลดว่าว่า Kru Jai จะเป็นคนใจร้อนส่ำใดนะจ๊ะ แล้วก็เป็นคนที่เฮ็ดอิหยังเฮ็ดเร็วๆจ้ะ